บทที่ 5 คนที่ไม่ยอมแพ้ เขาจะค้นพบเส้นทางของตัวเอง หว่านฉิง เขาแค่ยอมรับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาอย่างเงียบๆ ทำให้ดีที่สุดเพื่อความท้าทายให้กับโชคชะตา ใช้วิธีของตัวเองในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและพรหมลิขิต แอลเป็นคุณครูของฉันตอนที่ฉันยังเด็ก และเขาก็เป็นเพื่อนบ้านของฉันด้วย เขาโตกว่าฉัน5 ปี เขาเรียนได้คะแนนดีตลอด แต่ชีวิตของเขาช่างน่าสงสาร พ่อของเขาตาบอด แม่ของเขาเป็นใบ้ พวกเขาเป็นห่วงว่าเขาจะเกิดมาผิดปกติเหมือนกับพ่อแม่ แต่โชคดีที่แอลสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง และเขาก็เป็นเด็กเรียนเก่ง แต่น้องชายของเขากลับโชคร้ายที่มีปัญหาทางสมอง ปัญหาในชีวิตเหล่านั้นทำให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก รัฐบาลจีนให้การช่วยเหลือครอบครัวของเขา แต่วงเงินที่ให้ได้มีจำกัด เพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือพวกเขาเรื่องอาหารการกินและเสื้อผ้า แม่ของแอลพูดไม่ได้ ได้แต่พยายามทำเสียงเพื่อแสดงการขอบคุณ พ่อแม่ของแอลปลูกผักและส่งให้เพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือพวกเขา ทุกปิดเทอมฤดูร้อน แอลจะช่วยพวกเราเตรียมตัวสำหรับภาคการเรียนหน้า และทางนี้สามารถช่วยให้เขามีรายได้มาจุนเจือครอบครัวมากขึ้น พ่อแม่หลายคนชอบที่จะส่งลูกๆให้ไปเล่นอยู่กับแอล เพราะว่าลูกๆจะได้มีคนดูแลและได้เรียนหนังสือด้วย ฉันเป็นนักเรียนที่ดีที่สุด และรักการอ่านหนังสือใหม่ๆ แอลจึงสอนบทเรียนเพิ่มให้กับฉันอยู่เสมอ เวลาว่าง ฉันจะชอบไปถามคำถามต่างๆกับแอล ฉันรู้สึกว่าแอลเป็นคนใจดี พยายามสู้ชีวิตอยู่เสมอ เขาไม่ควรที่จะต้องมามีชีวิตลำบากแบบนี้ ไม่กี่ปีหลังจากนั้น แอลไปสอบเอนทรานซ์เพื่อเข้ามหาวิทยาลัย แต่เขากลับทำคะแนนสอบได้ไม่ดีอย่างที่พวกเราคิดไว้ ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เพราะเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ หลังจากนั้น พ่อแม่เล่าให้ฉันฟังว่า คืนก่อนที่แอลจะสอบอากาศหนาวมาก ตอนที่เขากำลังอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ น้องชายของเขาที่มีปัญหาทางสมอง สาดน้ำเย็นมาที่เขา วันต่อมาเขาเลยมีไข้และเป็นลมในห้องสอบ ซึ่งนั่นทำให้เขาเสียคะแนนไปไม่น้อยเลย ทำให้ข้อสอบได้คะแนนไม่พอที่จะขอทุนการศึกษา พ่อแม่ของแอลตีน้องชายของเขา เพราะเสียใจ แอลคือความหวังเดียวของครอบครัว ถ้าเกิดว่าเขาได้คะแนนสูงมหาวิทยาลัยหลายที่ก็จะเสนอทุนการศึกษาให้กับเขา และพวกเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหาเงินมาจ่ายค่าเทอม นี่คือความหวังของแอล และเป็นทางเดียวที่เขาจะสามารถเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ แต่ตอนนี้มันถูกทำลายด้วยน้องชายของเขาเอง เรื่องราวแบบนี้มันคงเป็นเรื่องลำบากสำหรับครอบครัวปกติ แต่มันยิ่งยากและลำบากเข้าไปอีก เมื่อเกิดขึ้นกับครอบครัวของแอล คนอื่นยังสามารถรอที่จะสอบครั้งใหม่ได้ แต่สำหรับแอลแล้ว เขาไม่มีเงินพอที่จะไปสอบใหม่อีกครั้ง ฉันรู้สึกเสียใจกับแอลมาก ฉันก็เลยไปหาเขาพยายามพูดปลอบใจเขา เมื่อไปถึงบ้าน เขาไม่ได้อยู่ที่นั่น น้องชายของเขาบอกว่า เขาเอาผักไปช่วยขายที่ตลาด ในช่วงเดือนมิถุนายนอากาศร้อนมาก หน้าของแอลแดงไปหมดเพราะความร้อน ฉันวิ่งไปหาเขาและถามว่า ต่อไปเธอจะไม่ไปเรียนมหาวิทยาลัย แต่จะมาขายผักที่นี่เหรอ ถึงแม้ว่าคะแนนของเธอจะไม่พอที่จะได้รับทุนการศึกษา แต่มันก็ดีพอที่จะทำให้เธอเข้ามหาวิทยาลัยดีๆได้ นี่ยังเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอได้นะ แอลหัวเราะและบอกกับฉันว่า ไม่เห็นเหรอ ฉันพยายามที่จะหาเงินไปจ่ายค่าเทอมอยู่นี่ไง ฉันมองดูผักของเขาแล้ว รู้สึกเสียใจกับเขาเป็นอย่างมาก ตอนนั้นบ้านของฉันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันก็ไม่มีเงินที่จะช่วยซื้อผักของเขา ฉันรู้สึกเป็นห่วงและถามเขาว่า เธอจะหาเงินได้พอสำหรับเข้ามหาวิทยาลัยหรือเปล่า แอลบอกกับฉันว่า เขาจะพยายามให้ดีที่สุด ฉันก็ยังคงสงสัยอยู่ เพราะว่าแม่บอกว่าครอบครัวของแอลได้เงินจากรัฐบาลเพียงแค่ 1,000 หยวนต่อเดือน แต่สำหรับค่าเทอมนั้นต้องใช้เงินหลายพันหยวนต่อปีเลยทีเดียว หลังจากนั้นฉันได้ยินว่าแอลไปยืมเงินจากเพื่อนบ้านที่มีฐานะร่ำรวย ขอความช่วยเหลือให้พวกเขาจ่ายค่าเทอมให้กับเขาก่อน แล้วเขาจะหางานเสริมทำในช่วงเรียนมหาวิทยาลัย เพื่อจ่ายหนี้คืนให้ทีหลัง ทุกคนก็อยากที่จะช่วยแอลอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าไม่ต้องมาคืนเขาหรอก แล้วค่าเทอมสำหรับปีแรกก็จัดการได้อย่างเรียบร้อย คืนก่อนที่เขาจะไป คุณยายของฉันให้เอาของบางอย่างไปให้แอลที่โรงเรียน วันนั้นแอลดูมีความสุขมาก อาจเป็นเพราะเขาจะได้ใช้ชีวิตมหาวิทยาลัย เขาบอกกับฉันว่าเขาจะรีบหางานพาร์ทไทม์และรีบเรียนให้จบแล้วกลับมาที่บ้านเกิดเมืองเล็กๆของพวกเรา เขาจะเอาเงินมาคืนให้กับเพื่อนบ้านภายใน2 ปี เขาจะซื้อบ้านและดูแลครอบครัวและน้องชายของเขา ฉันรู้สึกดีใจกับเขาจริงๆ แต่ฉันก็รู้ว่ามันไม่ง่ายเลย ถึงแม้ว่าบ้านเกิดของเราจะไม่ใหญ่ แต่ราคาบ้านก็ขึ้นสูง และมีคนหลายคนพยายามทำงานมาเป็น10 ปี แต่ยังมีเงินไม่พอที่จะซื้อบ้าน แต่อย่างไรก็ช่าง ฉันเก็บมันเอาไว้ในใจไม่ได้พูดออกมา พวกเราไม่ได้ติดต่อกันหลังจากที่แอลเข้ามหาวิทยาลัย มีญาติคนหนึ่งของเขาที่มีฐานะร่ำรวย ซื้อโทรศัพท์มือถือให้กับเขา แต่เขาก็ไม่ได้ใช้มันหรอก เพราะว่าค่าโทรมันแพง ช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เขาก็จะยุ่งอยู่กับการทำงานพาร์ทไทม์ เราเลยไม่มีเวลาเจอกัน หลังจากนั้นฉันก็ไปเรียนที่เมืองเซี่ยงไฮ้ เลยไม่ค่อยได้พบกับเขา จะได้เจอกันก็แค่ช่วงปีใหม่จีน มีครั้งหนึ่งที่ฉันกลับไปบ้าน แม่บอกกับฉันว่าแอลเปลี่ยนชีวิตของเขาได้แล้วนะ ตอนนี้เขาซื้อบ้าน ซื้อรถ แล้วก็มีแฟนสวยอีกด้วย เขาจะไปรับครอบครัวและน้องชายไปอยู่ด้วยกันที่บ้านใหม่ ฉันถามแม่เกี่ยวกับรายละเอียด แต่แม่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาก หลายปีหลังจากนั้น ฉันมีโอกาสได้พบกับแฟนของแอล พวกเขาแต่งงานกันแล้วในตอนนั้น เธอกลับมาช่วยแอลทำอะไรบางอย่าง เราก็เลยได้คุยกันเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาสักพักหนึ่ง เธอมีความสุขมากที่ได้พบกับเพื่อนบ้านของแอล เพื่อนบ้านบอกให้เธอได้รู้เกี่ยวกับชีวิตของแอลช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตอนที่แอลเข้ามหาวิทยาลัย แอลเป็นคนที่จนมากที่สุด สิ่งแรกสำหรับเขาคือต้องการหางานพาร์ทไทม์ เขาบอกกับทุกคนถึงสถานการณ์ในชีวิตของเขา เขามีจิตใจที่สงบมาก ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหามากมาย เขาทำงานหลายอย่างเช่น สอนหนังสือเด็กที่บ้าน ขาย ID card ขายเสื้อผ้า เป็นไกด์นำเที่ยว คุณจะได้เห็นว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินมาจ่ายค่าเทอม บางคนก็ดูถูกเขา บางคนก็มาช่วยเหลือ 1 ปีต่อมา เขาสามารถหาเงินมาจ่ายค่าเทอมของตัวเองได้ และมีเงินเหลือที่จะให้พ่อแม่สำหรับปีใหม่ แต่แอลก็ยังคงไม่พอใจ เขารู้ว่าพ่อแม่ของเขาจำเป็นต้องใช้เงินมากกว่านี้ เขาจึงเริ่มทำธุรกิจซอฟต์แวร์กับเพื่อนในห้อง โชคดีที่ซอฟต์แวร์ตัวแรกที่เขาทำขึ้นมาสามารถสร้างรายได้ถึง 300,000 US ดอลลาร์ ชีวิตเขาดีขึ้นหลังจากนั้น แต่เขายังคงไม่หยุดพัก เขาเริ่มงานใหม่ เขาวางแผนธุรกิจใหม่ และก็ไปพูดคุยกับลูกค้า ในช่วงเวลานั้นเขาก็ได้พบกับปัญหามากมายอยู่เหมือนกัน ช่วงนั้นทำให้เขาได้พบกับแฟนสาว แต่แอลก็ไม่ได้ยอมรับเธอตั้งแต่แรก เพราะเขาคิดว่าครอบครัวของเขาแย่เกินไป ไม่อยากให้แฟนสาวจะต้องมาเสียเวลาดูแล เขาไม่อยากให้แฟนของเขาต้องลำบาก แต่หญิงสาวเธอรู้ใจตัวเอง เธอรู้สถานะทางบ้านของแอล และรู้ว่าน้องชายของแอลป่วย เธอศึกษาจากหนังสือ และพยายามติดต่อหมอเพื่อที่จะช่วยเหลือรักษาน้องชายของแอล เธอรู้ว่าโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายได้ แต่ทำให้ดีขึ้นได้ ตอนนี้น้องชายของแอลอาการดีขึ้นมากด้วยความช่วยเหลือจากคุณหมอ น้องชายของแอลสามารถดูแลตัวเองได้และทำงานได้ เขามีความสุขกับชีวิตมากขึ้น และสนิทสนมกับแฟนสาวของแอลด้วย เมื่อแอลเห็นอย่างนี้ เขาก็ไม่ได้แสดงความดีใจ เขายังคงทำตัวเป็นปกติแล้วก็ทำงานให้หนักขึ้น วันหนึ่งเขาได้เปิดบริษัทใหม่กับเพื่อนของเขา เขาจึงไปขอแฟนสาวของเขาแต่งงาน เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้ที่ฉันไม่ได้ขอ เพราะว่ากลัวที่จะทำให้เธอมีชีวิตที่ดีไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันกล้าที่จะขอเธอแต่งงาน เพราะว่าฉันไม่อยากจะเสียเธอไป ฉันดีใจกับเขามากจนน้ำตาเอ่อล้น แฟนสาวของแอลบอกกับฉันว่า รู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้ฉันชอบแอลมากที่สุด ฉันหัวเราะแล้วก็ส่ายหน้า เธอบอกว่า ฉันชอบเขา ตรงที่ไม่ว่าชีวิตของเขาจะยากแค่ไหน ไม่ว่าแอลจะต้องเผชิญกับอะไร เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองอยู่ในด้านมืด เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้ดีขึ้น เขาไม่เคยอ่อนแอ ไม่เคยบ่นต่อโชคชะตาหรือความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเขา ฉันชอบคำพูดที่เขามักจะพูดอยู่บ่อยๆ คนที่ไม่ยอมแพ้จะหาทางออกให้กับชีวิตได้เสมอ ฉันเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้รักแอลมากจริงๆ ฉันหวังว่าเรื่องราวร้ายๆทั้งหมดควรออกไปจากชีวิตของแอลตั้งแต่นี้ไป ทุกครั้งที่ฉันได้ยินคนหนุ่มสาวบอกว่า เขาเกิดมาจากครอบครัวธรรมดาไม่มีเส้นสาย เขาก็คงประสบความสำเร็จไม่ได้ คำพูดเหล่านั้นกลับทำให้ฉันคิดถึงแอล ถ้าเราเอาแต่เปรียบเทียบครอบครัว ฉันคิดว่าไม่มีใครแย่ไปกว่าครอบครัวของแอลแล้วล่ะ จริงไหม แต่ฉันไม่เคยได้ยินเขาบ่นครอบครัวของเขา หรือแม้แต่น้องชายที่ทำให้เขาป่วยเลยสอบให้คะแนนไม่ดี เขาก็ไม่เคยโกรธ เขาแค่ยอมรับชะตาที่เกิดขึ้น และพยายามให้ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ใช้วิธีของเขาที่จะทำให้ชีวิตให้ดีขึ้น เปลี่ยนโชคชะตาร้ายๆของตัวเองให้ดีขึ้นมาในโลกใบนี้ คนที่สู้ชีวิตไม่ย่อท้อ จะหาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอ และจะก้าวผ่านปัญหาและความทุกข์ไปจนถึงเส้นชัยในที่สุด เขารู้ว่าถ้าเขาเกิดเขาสามารถก้าวผ่านความมืดมนที่สุดในช่วงชีวิต เขาจะได้พบกับแสงสว่าง แต่ก็มีคนอีกหลายคนที่มักจะหยุดกลางคัน เวลาที่เจอปัญหา และคิดว่านี่คงเป็นจุดจบของตัวเองแล้ว แต่คนที่ไม่ยอมแพ้ ก็สามารถหาทางออกให้กับปัญหาทุกปัญหาได้ ข้อคิดจากหว่านฉิง ในโลกใบนี้สำหรับคนที่สู้ชีวิตไม่ย่อท้อ คุณจะสามารถหาทางออกให้กับชีวิตได้เสมอ คุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นได้ และความทุกข์ทั้งหลายจะจบลงไปในที่สุด